สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการเขียนใบตมสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะไปจีนค่ะ ท่าแนวอันนี้นะคะก็จะเป็นใบกรอกตมขาเข้านะคะ เป็นเอกสารจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรอกกัน นี่นะคะ ใบตมกรอกขาเข้า Arrival Card นะคะ ใบขาเข้า อันนี้ใบขาออกนะคะ นี่อย่าทำหายนะคะ เพราะตอนกลับจะได้ใช้นะคะ ใบขาออก Family name เป็นนามสกุลนะคะ นามสกุล Given name ใส่ชื่อของเราลงไป Nationality สัญชาติ Passport number ก็สกรอกลงไปค่ะ เลขพาสปอร์ตของเรา Intended address in China อันนี้ที่อยู่ในจีนของเรานะคะ อันนี้เพศนะคะ male female หญิงชายนะคะ อันนี้ดูภาษาจีนไว้นะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำเนาะ แล้ว date of birth นะคะ ของที่จีนนะคะ จะเอาปีขึ้นก่อนต่อด้วยเดือนและวันค่ะ อันนี้ก็เป็น visa number เลขวีซ่าของเรานะคะ Place of visa issuance อันนี้คือสถานที่ออกวีซ่าอันนี้ค่ะคือของเราก็เป็นกรุงเทพ Flight number flight number ก็เป็น
Flight number นะคะ ก็คือเลขเที่ยวบินของเรานะคะ ก็กรอกลงไป
อันนี้ก็ purpose of visit นะคะ ก็เป็นจุดประสงค์ที่เราไปจีนนะคะ Sightseeing in leisure นะคะ ก็ทัศนาจร Signature ก็ชื่อลายเซ็นตามหน้าพาสปอร์ตนะคะ ให้เหมือนลายเซ็นตามหน้าพาสปอร์ต เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ Family name given name อันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องเก็บใบขาออกไว้ให้ดีๆ เสร็จแล้วค่ะ